สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ PT Big Tiger นะฮะ วันนี้นะครับเกมInto The Dead 2 นะครับมีอีเวนต์เข้ามานะฮะ ชื่ออีเวนต์คือลมคลั่งเนาะ เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเล่นเป็นแบบอะไรดีวะ เล่นเอาเนื้อเรื่องนะเพราะว่าอีเวนต์แบบแปลกๆแบบเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่องนะฮะเดี๋ยวเอาเป็นแบบ เริ่มต้นก่อนนะครับผมเนาะ เอาเป็น นี่ไปเลยนะฮะ ปืนระดับ4เนาะ แล้วก็โกงๆมันหน่อย <laughs> เอาเป็นปืนระเบิดไปนะฮะปืนระดับ4เนาะ มันให้เอาเป็นปืนพกไป เอานี่ก็ได้ ระดับ4ระดับ5อ่ะไปครับผม
Someone got for us.
Maybe they missed something.
Keep watch. I'll check the lockers. Yeah.
เหมือนว่าสองคนนี้จะมาหาของกันเนาะ
Damn it.
There's gotta be something here. Hey, there's some blankets over here. Dad, look. Check it out. The batteries are still good, I think.
Okay. I don't think we... Let's go. Come on, move!
ผมยังไม่เข้าใจเนาะว่า อีเวนต์นี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเกมมันก็เฉลยมาเองนะฮะ โอ้ยตัวแรกไม่ตาย เดี๋ยวนัดเดียวเนาะ ให้เข้าไปนัดเดียว โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยขวามือเนี่ย
Keep running! Don't get surrounded!
ว้าว เยอะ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  รีโหลดกัน ยิงช่วยบ้างเหอะ ปิวขึ้นฟ้าเลย <laughs> ถ้าเล่นอีเวนต์แบบเริ่มต้นมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะซอมบี้ก็ไม่มีตัวแบบหนาๆเนาะ พอสู้ได้นะครับ อุ๊ยอันนี้เยอะอันนี้เยอะอันนี้ไม่ไหว กระสุนเริ่มไม่ได้เก็บเลยนะ อีก600 เมตรครับ ยิงช่วยบ้างแหม เป็นภาระเนี่ยเราเนี่ย เฮ้ย มันมาเร็วอ่ะ มันมาแบบจะกอดให้ได้เลย ยิงมัน เออ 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 อ่ะ จะผ่านละ อีก200เมตร เออ เออ ตายซะ แจกไป แจกไป เหลือนัดหนึ่ง เออ ไป นัดหนึ่ง หมดพอดี เฮ้ย รีบมาสิ รู้สึกว่าตัว ไอ้ผู้หญิงชื่อแคโรลเนาะ
God damn it. Come here. Turn around.
ใช่ไหมวะ ใช่แคโรลไหม
Fine.
เคล่า
<sighs> They just touched me for a second.
Let me see.
อ๋อ เป็นลูกสาวของเฮกเตอร์นะฮะ
Oh, God.
It was my fault. I wanted to go in there. Stupid.
No. It's my job to keep us safe. Come on. There's a river through there. We can follow it the rest of the way.
Template นะครับ ชื่อ อีเวนต์เนาะ ยังสงสัยอยู่ เอ๊ะ ลูกสาวผิวสี อ้าว ทำไมพ่อผิวขาวอ่ะ อาจจะเป็นแบบเก็บมาเลี้ยงเนาะ เด็กเก็บมาเลี้ยงนะฮะ ก็อย่าไปซีเรียสนะ เนาะ <laughs> เสียเนื้อเรื่องกันไปนะครับ โอเคครับผม ผ่านละนะฮะ อ่านต่อไปกันเลยครับ คะแนนอีเวนต์ขึ้นนะ อ่ะ ไป อ่านที่2ครับ ลูกซองอย่างนั้นเหรอ เขาให้ใช้ลูกซองเราก็ลูกซองก็ได้นะ แล้วก็ปืนกลมือนะครับ ไป อีเวนต์แปลกๆอย่างพวกเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราเสพเนาะ เออ ยิงบ้าง เฮ้ย เหมือนรอบที่แล้วมันมีอีเวนต์ ของ Ghostbuster มาเนาะ แต่ผมไม่ได้อัดนะครับเนาะ เสียดายเหมือนกันที่แรกผมก็ไม่รู้เนาะ ว่าอีเวนต์มันจะแบบมีเนื้อเรื่องมีอะไรแปลกๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอีเวนต์แบบแปลกๆมีเนื้อเรื่องแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูนะฮะ เพราะอีเวนต์มันก็เรียกอะไรอะ จำกัดเวลาเนาะ ผมก็จะพยายามนะฮะ อัดให้มันได้ครบนะฮะ ซองมา โอ้โห เล็งไปข้างหน้ายิงโดนด้านข้าง <laughs> ปืนลูกซองอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าจะยิงดีเหมือนกันนะ เนี่ย เดี๋ยวก็ยิง เดี๋ยวก็ยิง ทีไม่ยิงแล้วไม่ยิงเลย อะไรของเขาไม่รู้ ไป เออ ยิงแหละ ยิงดิ โอ้โห ไม่ยิงอีก วิ่งไปเส้นตรงก็ไหมเนี่ย เอาลูกซองยิงดีกว่าเนาะ เก็บแต้มไปด้วยนะฮะ โอ้เราไปยืนบนกล่อง เออ ยิงบ้างดิ จะคว้า คนฟ้าคว้าดาว ไม่ได้หรอก ไม่ได้กินเราง่ายๆหรอกเพื่อน เออ โอ้ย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 ตายซะ ตายซะ โอ้ จะเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว มีซอมบี้อีก
Should be up ahead.
Dad, listen. Did you hear that? Someone like us.
Give it here.
Dad, they're in trouble.
Maybe. Or maybe she's just saying that. We don't know. Look. We have to be careful. There's a lot of desperate folks out there now. Desperate enough to try and take what we have. You understand?
Yeah.
We're on our own now. There. Hear it? Yeah. This is good. This'll work.
มันก็ถูกของเฮกเตอร์นะฮะ เนาะ ยุคล่มสลายของโลกนะฮะ ยุคล่มสลายของอารยธรรมเนาะ ไว้ใจใครไม่ได้ฮะ นอกจากตัวเราเองนะครับเนาะ ไป โอเค ไปกันต่อนะฮะ ด่านที่3นะครับ ปืนสไนอย่างนั้นเหรอ เอานี้ไป เนาะ บางทีปืนสไนมันก็มีประโยชน์นะ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้สโคปมันอะจะบังเรา มองไม่ค่อยเห็นนะฮะ
Ugh, I'm starving.
Look, things are tough now. I know. It'll get easier once we reach the mountains. We just gotta keep moving.
อ่ะ ปืนคล้ายๆวินเชสเตอร์นะฮะ สมัยแบบยุคคาวบอยอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วกระสุนอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย หลบกันหลบกัน กระสุนไม่มี ว้าว กระสุนก็น้อย ไอ้นู่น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 เห็นควันขึ้นละเห็นควันขึ้นละ เปิดตรงควันครับ ยิงไป โอเค เฮ้ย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  อ๋อหลบซ้าย <laughs> ไม่ได้กินหรอก ยิงไปเคล่ายิงไป โอ้โหกระจาย ปัดโรด้ากันไป อีก600 เมตรครับ ปลิวปลิว เติมกระสุน นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เอ้ย เปลี่ยนกระสุนเร็วๆสิ แต่กูก็โดนกินหรอก ไม่โดน <laughs> ไม่มี ยิงมั่วๆ ไป พอได้อยู่นะฮะ โว้ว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 ใส่กระสุนสิ ยิง เอ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด โอ้ เยอะเนาะ ได้อยู่ โอเคครับ ผ่านนะครับ ได้เงินมานะฮะ 30 เนาะ ได้น้อยน้อย จะอัพปืนแต่ละทีใช้พันสองพันอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวดูมีกี่ด่าน มีทั้งหมด 9 ด่านนะครับผม เนาะ เดี๋ยวผมเล่นอีก1ด่านแล้วกันนะฮะ แบ่งเป็น2 chapter นะครับ แบ่งเป็น2 EP 2 part นะฮะ ไป อ๋อ ปืนกลมือนะ แล้วก็เอาปืนระเบิดไปเหมือนเดิมดีกว่า เอาเป็นปืนนี้ดีกว่านะฮะ เปลี่ยนไปบ้างนะครับ
It's okay, honey. It's okay. Just do what they say. Kayla, what time is it?
Someone's out there.
There. Did you hear it?
Get up. We're leaving.
Right now?
Now, get your pack, leave the rest.
เหมือนมีคนกำลังมาหาเนาะ ไปครับ ดูกันต่อนะฮะ มายิงฮะตัวเดียวเปลืองกระสุนนะฮะ นี่ต้องยิงแบบนี้ นี่คุ้ม <laughs> เหมือนโกงไอ้ซอมบี้ไงไม่รู้ ยิงมันดิ โอ้วิ่งเข้ามาอย่างกับจะมาขอลายเซ็นนะ ตัวเดียวไม่ยิงฮะ เปลืองกระสุน ผมยังไม่ทราบนะว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ติดตามกันไปก่อนนะครับผม ตัวเดียวไม่ยิง โอ้เปลืองกระสุน ในท้องไปยันนู่น ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย มันสปอนกันต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ อะไรวะ สปอนต่อหน้าต่อตาเลย โว้วโว้วโว้วกระสุนหมด ตายซะเธอ ตายซะเธอ โอ้โห แบบ ยิงออกไปนี่แบบ ร่างกระจุยอ่ะ เละกันไป เปิดทาง กระสุนหมดแล้ว โอ้ระเบิดระเบิด ก็เปิดทางนะ ไป
Engines.
They're getting closer.
Hide. Quick!
ไม่แน่ใจนะฮะว่าเป็นเสียงของอะไรเนาะ แต่ตัวเฮกเตอร์เองบอกว่าเป็นเสียงเครื่องยนต์ว่างี้นะครับผม โอเคครับผ่านแล้วนะฮะ โอเคครับผมเหลืออีก5ด่านนะฮะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับว่า บทสรุปของ เขาเรียกอะไร อีเวนต์ตัวนี้นะฮะ จะเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะ ผมก็ ต้องจากลากันไปแล้วนะฮะ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กดติดตามไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ทั้ง เพจ Facebook นะครับ Big Tiger และก็ช่อง YouTube Big Tiger ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับผม ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ